มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตนครสวรรค์ ตั้งอยู่ณเลขที่ เก้าเก้าเก้า หมู่ที่ หก ตำบลนครสวรรค์ออก อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ เป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ ในการกำกับดูแลของกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตนครสวรรค์ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมติสภามหาวิทยาลัย มีวัตถุประสงค์เพื่อยกฐานะ ศูนย์การศึกษาวัดนครสวรรค์ หรือวิทยาลัยสงฆ์นครสวรรค์ซึ่งจัดตั้งมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ให้เป็นวิทยาเขตนครสวรรค์อย่างเป็นทางการ ปณิธาน เป็นสถานศึกษาพระไตรปิฎกและวิชาชั้นสูงสำหรับพระภิกษุสงฆ์สามเณรและคฤหัสถ์ วิสัยทัศน์ ศาสตร์แห่งปัญญาเพื่อการพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืน พันธกิจ หนึ่ง ผลิตบัณฑิตให้เป็นคนดี เก่ง และมีคุณภาพ สอง สร้างองค์ความรู้และพุทธนวัตกรรมผ่านกระบวนการวิจัยเพื่อตอบสนองความต้องการของชุมชน สาม เสริมสร้างสังคมวิถีพุทธด้วยการบริการวิชาการที่เข้มแข็ง สี่ สนับสนุนการพัฒนาพื้นที่ภูมิธรรม ภูมินิเวศ ด้านพระพุทธศาสนา ด้วยการทำนุบำรุง ศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น ห้า เสริมสร้างระบบบริหาร จัดการให้เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล ค่านิยม มุ่งเน้นคุณธรรม มุ่งนำคุณภาพ มุ่งสร้างคุณค่าสังคมสันติสุข วัฒนธรรมองค์กร ใช้หลัก Smile Model S คือ Soul ยิ้ม ไหว้ ทักทาย ขอโทษ และขอบคุณ M Master มีความเป็นมืออาชีพ I Integrate ทำงานร่วมกับผู้อื่น L Learning เรียนรู้ตลอดเวลา และ E Ethic มีจริยธรรม คณาจารย์ประจำหลักสูตรครุศาสตร์มหาบัณฑิต และหลักสูตรครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต สาขาพุทธบริหารการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตนครสวรรค์ มีดังต่อไปนี้ อาจารย์ประจำบัณฑิตศึกษา หลักสูตรครุศาสตร์มหาบัณฑิต และหลักสูตรครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต หนึ่ง พระครูศรีสุธรรมนิวิทย์ ธานีสุขโชโต รองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ สอง พระมหาอุดรอุตโล มากดี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ สาม รองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์วรกิจเถื่อนช้าง สี่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์อานนท์เมธีวรฉัตร ห้า รองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ธานีเกตทอง หก ด็อกเตอร์วินัยทองมั่น เจ็ด ด็อกเตอร์ธนงทศไก่ แปด ด็อกเตอร์ดิเรกด้วงลอย และอาจารย์พิเศษประจำหลักสูตรครุศาสตร์มหาบัณฑิต และหลักสูตรครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต หนึ่ง ด็อกเตอร์วิรัตตั้งประดิษฐ์ ด็อกเตอร์ พระวิปัสสนาจารย์ประจำวิทยาเขตนครสวรรค์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตนครสวรรค์ ถือเป็นสถาบันการศึกษาชั้นนำของคณะสงฆ์ในภูมิภาคภาคเหนือตอนล่าง ที่มีบทบาทสำคัญยิ่งในการธำรงรักษาพระพุทธศาสนา ควบคู่ไปกับการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และคุณภาพคนในสังคม ที่นี่เป็นเสมือนศูนย์กลางแห่งภูมิปัญญาและคุณธรรม ที่ไม่เพียงแต่ทำหน้าที่ผลิตบัณฑิต ผู้ทรงคุณวุฒิด้านพระพุทธศาสนา การศึกษา และสังคมศาสตร์ แต่ยังสร้างบุคลากรที่มีความรู้ คู่คุณธรรม สามารถเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตนครสวรรค์ ได้รับการยอมรับว่าเป็นแสงสว่างทางวิชาการใจกลางลุ่มเจ้าพระยา เป็นดั่งเสาหลักแห่งปัญญา ที่คอยหล่อหลอมพระภิกษุ สามเณร และฆราวาส ให้มีความรู้รอบด้าน มีจิตสำนึกสาธารณะ และพร้อมที่จะเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในสังคม ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่า มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตนครสวรรค์ มิได้เป็นเพียงสถาบันการศึกษา แต่ยังเป็นศูนย์รวมแห่งศรัทธา ความรู้ และคุณธรรม ที่จะคงอยู่เพื่อสืบสานพระพุทธศาสนา และสร้างบัณฑิตที่มีคุณภาพเพื่อสังคม และประเทศชาติอย่างแท้จริง